ผมเก้าแปด
รุ่นอะไรรุ่นอะไรรุ่นปีเก้าแปด
ผมเก้าแปด
นี่รุ่นอะไร
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
หลวงกุหลาบครับ
สวนจตุจักรจะไม่คุยเลย
เฮ้ยรุ่นรุ่นต่างกันเยอะมากนะ
ยี่สิบเก้าปี
เก้าแปดกับร้อยอะไรวะเนี่ย
ยี่สิบเก้าปีรุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นน้อง ไม่มีรุ่นพ่อรุ่นลูกไม่มีรุ่นพี่น้อง
ตอนอยู่สวนกุหลาบผมบอกว่ามีวงอยู่วงดนตรีไทย
ใช่ครับผม
ตีชิงเหนือเลย
ผู้ชายตีชิงไม่ได้ ต้องให้ผู้หญิงตี
ไอ้บ้าวงดนตรีไทยก็ต้องมีชิง
มีมีมี
นักร้องนำเขาบอก
สำหรับชายล้วนชายล้วน
ไทยล้วนไทยล้วนครับ
นักร้องนำเลยเหรอ
ร้องนำครับ
อ๋อวงดนตรีไทยนี่เหรอ
ครับผม
โอ้แล้วแล้วคือเพลงที่เราร้องถนัดที่สุดเลยเพลงนี้
ชอบร้อง
จริงๆแล้วลืมลืมมาหมดแล้ว
ของบอดี้สแลมได้
ดนตรีไทย
เฮ้ยดนตรีไทยนี่แสดงที่ไหนแล้วบ้า
ศิลปะไทยเลย
อ๋อเหรอของคนละอย่างเหรอ
คนละอย่างครับ
เออเราเพลงที่เราถนัดสุดเลย
เอ่อน่าจะเป็นเพลงที่ผมเอ่อสอบเข้ามานะครับก็คือเขมรไทรโยคแล้วกันจำได้
เขมรไทรโยคเราชาวนาอยู่กัน
โอ้โหเพลงนี้เพลงนี้ขึ้นไม่ได้เลยนะ
เขมรไล่ควายแล้วครับ
ไล่ควายเอาไม่จริงไล่ควายครับ
เขมรด้วยกันเริ่มต้นเขมรด้วยกันเนี่ย
เอาเลย
เขมรไทรโยคยังไงนะ
ยายความตั้งไทยเอ่ยเสด็จ ยา ประมาณนี้ครับ
อันนี้เพลงไทยเลยนะเพลงไทยเลย
เสียงเขาแบบ